เอาอยู่บ่จ้ะ
เอาแล้ว
โอ้บ่เป็นหยัง
เขา
อ๋อหูเขา อืม อันนี้ก็ เขากินก็สิประมาณครึ่งเดือนนี่
แม่น
ก็หาโล
เขาจะไปกินหลายปานนั้นบ่
เออ
คือผัวก็บ่ได้ค่อยกินนำซ้ำนี่
แม่น มีแต่สามคน บุญเพ็งบุญมีก็บ่ได้กินน้ำนี่กินกันสองคนดิซื่อ
อืม เบิ่งยามมาพี่ ยามมาพี่บุญมี มันบ่เห็นนี่ เอ้า
อืม
สบายดีสวัสดี พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่ฮักแพงเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อ เบิดสุหม่องสุบ่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ พบช่อง YouTube บ่าวลาวพาเพลินคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ย เนาะเพิ่มเติมยามแลงๆ เนาะ บรรยากาศแลงๆมื้อนี้ก็ <coughs> เบิ่งไอ้สร้างเพิ่นเฮ็ดหยังวะ ผู้แล้วเบิดแล้วบ่ข้าวน่ะสร้าง แล้วเบิดแล้วเนาะ บ่ได้ไปย่องกบบ่ ใส่อยู่บ่เบ็ดกบน่ะ ได้อยู่ สารหยังก่ออันนี้นะ
ไก่
สารหางไก่ เออ
ไก่ไข่
สารหางไก่ เออเออแม่น
ไข่ไก่
แม่นแม่นบอนไก่บอนไก่ไข่ บอนไก่ไข่ อ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ อันนี้ก็ มื้อนี้ก็ อ่าทางบ่าวลาวก็มีกองมาให้นางร้อยอีกคือเก่า คือเดิมเพิ่มเติมคือมื้อนี้เป็นสิ่งที่จำเป็น ที่สุดคือนางอยากได้หั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่า <coughs> ได้ครึ่งหนึ่ง เนาะ อืมได้กระสอบหน่อยหนึ่ง เอามาให้นาง เนาะ <coughs> ก็เงิน ที่ซื้อข้าวนี่ก็เงินจากผู้หลักผู้ใหญ่ คือแม่นางน้อย อ่าแม่นางน้อยวันนาบัวทองเด้อแล้วก็พ่ออารมณ์วรรณบัวทองนั่นแหละเงินส่วนที่เหลือนั่นแหละ ที่เพิ่นฝากมาตอนนะ อ่าเพิ่นให้ อ่าคนละห้าแสนนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะให้คนละห้าแสนเราก็ซื้อปูซื้อปลาเข้ามาให้นางร้อยนำแน่แล้วในมื้อนี้เลยได้เข้า กระสอบน้อยหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะยี่สิบห้าโล เนาะ ได้เข้ากระสอบน้อยหนึ่งยี่สิบห้าโล ว่า อ่ามันเหลือส่ำนี้หั้นนะเนาะเงินเราก็เอาไปซื้อของกินกับให้นางร้อยนำหั่นแหละ เนาะ จะไปให้เขา มันแห่งจมว่าบ่มีข้าวกิน อ่ะพี่น้องเอ้ย ไปต่อ เดี๋ยวที่แรกว่าสิให้นางร้อยมันมาแบกเอาเอง มันคือเก่งแท้แบกปอนเขาบ่ได้แบกกระสอบนี่บ่ได้นางว่ะ เออ ตะปูมันคือเด้งขึ้นเนาะพวกขี่รถเข้าไป มันจะมาเหยียบตุบติบตุบติบ <coughs> อืม กระสอบน้อย เดี๋ยวจังไปถามนางกันเด้อว่านางเพิ่น นางลอยนี่มันสิจำได้อยู่บ่ ผู้ใหญ่ใจดีนี่ คนที่เพิ่นเมตตามันนั่นแหละเนาะสิจำได้อยู่บ่ ความจำสิดีบ่ อืม ดีนะบ่เจอสอบใหญ่ คันเจอสอบใหญ่แล้วพอแห้ง บ่าวลาวนะพี่น้องเอ้ยผัวนางบ่อยู่เด้ เจอแบบห้าสิบโลนะพอแห้ง <coughs> มาหามเอาหน่อยแม่ มาหน่อยแม่ ห่วย นักเรียนได้ได้สิเอาอยู่บ่นี่ เพราะ นักเลยสิเอาอยู่บ่
เอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้วแต่คนอยู่
เอาเฮ็ดได้ได
สวัสดี เอฟ ซี หมอลาว
มันหนักว่าซั่น มันหนักเด้อเฮ้ยเพราะว่า
มันนักได้เฮ้ยแต่คนก็อยากได้ได้เฮ้ย
เออ สิเอาอยู่บ่ซะ
เอาแล้ว
โอ้ยหัวเป็นหยัง
เขา
อ๋อ เขา อืม อันนี้ก็ เห็นเขากินก็สิประมาณครึ่งเดือนนี่
แม่น
จะหาโล
เขาสิไปกินหลายปานนั้นบ่ คือผัวก็บ่ได้ค่อยกินน้ำซ้ำนี่
แม่น มีแต่สามคน บุญเพ็งบุญมีก็บ่ได้กินน้ำนี่กินกันสองคนดิสิ
อืม เบิ่งยามมาพี่ ยามมาพี่บุญมี มันบ่เห็นนี่ เอ้า
อืม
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 อู้เจ็บอันนี้ก็ได้
เจ็บยามมันกินขนมหลายเจ็บแขว
บ่ ถือไม่
ถือไม้ ถือไม้เข้าไปได้
อ่ะบ่ลงไปเอา ไปมาวาน
ตอนลบนะบ่
โอ้ตอนจะล้มลงนั่นบ่
ตอนลมหัน มอนกวาดอันนี้กวาดอันนี้
มานั่ง มานั่งบุญเพ็งมานั่ง ลมถือไม้นี่แต่ไม้บ่เสียบมาเนาะ
คำสั้นเลยเว้ยเหลือแต่สื่อและลอยเอ้ย
อ่า
ไม่ได้กินข้าวเลยทางหัว
บุญเพ็งมานั่งข้างนี่จะน้อยน้องสิตกนี่มานั่งข้างนี่พี่
พี่พี่ไปนั่งค่ะ
มานั่งข้างน้องพี่
ไหนเบี้ยตึกไหนเบี้ย
ยังก่อนเนาะยัง
ไปลิน
สิไปเล่นแหละ
อย่าพาไป
จะน้อยจังไปจะน้อยจังไปเด้อ
หน่อยจะไป ขึ้นมานั่งนี่ก็ได้ไหม
มานั่งก่อนมานั่งก่อนจะน้อยจังไปจะน้อยลุงเล่าวกับเมื่อเลยนี่
ฮะ
เออจะจักไปเล่นบ้านนี่สิเล่นน้องมื้ออื่นเช้าบุก็ไปเล่นโลด
อ่าชน
อืม
เด้อ จะน้อยลงเมื่อนี่
จอยฮะ
พี่มานั่งพี่
ให้ลูกนางลอยมานั่งข้างนี่ ให้ลูก บุญมีจะอยู่กลาง อืม
ดีใจบ่บุญมี
ดีใจน้ำ
ดีใจนำบุญเพ่งได้ดีใจอยู่บ่
ดีใจ
ได้เข้านี่ดีใจอยู่บ่ อันได้อย่าทิ่มไปตัวทีบเด้อทงขนมน่ะ มันปลิวไปตัวทีบมันสิหกนี่
กินเลยเก็บเด้อ นี่นี่เอาให้น้องกินก็ได้เบิ่ง
เฮ้สนุกเลย
อ่ะอันนี้
อย่ากันอย่ากันลูก
เออ
อ่ะเดี๋ยวอัน ผัวจะมาเมื่อแรงให้จะบอกผัวจะเด้อ สังกะสีนะให้บ่าวลาวบอกว่าให้เก็บเขาไว้ตารางว่าสิเด้อ
อืม
นี่สังกะสีนี่ บ่าวลาวบอกให้เก็บเขาไว้ตารางเตืองไว้ดีๆ และขี้ไพ่นะพ่อสมันบ่
จัก
ผัวบ่ได้แอบบ่
เลย
เราถ่ายเจ้าอัน
บ่ได้เอาสังกะสีตอกแอบบ่
มอง
แล้วบ่เฮ็ดบอลขึ้นไปดังไพ่หนึ่งเข้าบ่อยู่หั่นน่ะ
ค่อยนมเลยนะ
หนึ่งอยู่ลุ่มพี่
โน
<coughs>
นี่วังหนีถึกไหม
แม่นบ่ทึกไหม
กินยาแก้ปวด กินยาปลานะ จะกินยาปลาเด้อ
เอาถึกไหมหมอหนุ่ม จะถึกกับหมอถึก
แม่นบ่
เขาบอกโหเราก็สิถึงหมอมันเจ็บเนาะก็เลยคิดว่ามันคิดว่าถึงไหม
มันล้มทึก
ยันตอนมันล้มบ่มีใครเห็นนะ
<coughs>
ถึงตอนมองตอน
คนเพลงอยู่นำกันตอนนั้น
อืม
เห็นมั้ย
ยาแก้อักเสบได้กินไปแล้ว ที่หมอให้มานะ
ยัง
นั่นแหละเจ้ากินโลดมันสิเศร้า
อืม
นั่งบีบเหรียญหมอนี่บุญมีบ่กินซ้ำ
เรียบซื่อๆนะ
แซ่บบ่บุญเพลง
ไป ลงไปไปเจียวขาวนั่งไป ไปนอน เขาเดี๋ยวบูหู
ไป
ครูเขาแล้ว
จะไปนอนจะไปเกี่ยวเขา
จักเขาเดี๋ยวบูหู
อ้าว
คะแนน ไปเจียวเขาลุงพอสเล ไปเจียวลุงนี่จะไปอีก จ้า
แล้วเป็นหยัง
เจียวเขา ไปเจียวลุงเออแล้วแล้วตอนนั้น ยังเขายังไม่ได้สู้
อืม
เออ เฮ้ย
ที่ไปใส่ไปห้องน้ำ
ดู
เกี่ยวสิไปไปเกี่ยวเมื่อวานเนี่ยแล้วแล้ว
ไปเกี่ยวเขา
เร็วเร็ว
มื้อนี้น่ะบ่ฮู้ไปไสบ่ลือใด
วันนี้นี่แบบมันเมาเลยคนที่ออกลกอยู่เฮือนด้วยยาวเด้ออย่าไป ตัวทีบตัวเรียนได้มาปะได้เฮือน
บ่ให้ไปทั่วที่ทั่วแดนเว้าคือเมียเคยไปไสนี่
ความหมายก็คือแบบบ่อยากให้ไปไกลอันนี้
แม่น
ความหมายของเราน่ะ
เข้าใจคือบ่อยากให้เมียไปไกลเฮือนไกลซ่านย่านอาการกำเริบมา
ให้อยู่ในเฮือน
บ่ให้ไปใกล้น้องให้บ่ให้ไปใกล้นอกไกลน้องไกลน้ำ
บ่บ่ได้เว้าแล้วแบบนั้นหั่น
อ้าวเว้าได้ได้ซะ
อยู่อยู่เฮือน
ให้อยู่เฮือน
ไผสิอยู่เฮือนบ่ไป
โอ้ให้เผาเฮือน
โดย
พอเพื่อนเอาไปเกี่ยวข้าวก็ คันว่าไปซอยคุซอยคนซ้ำนี่ก็หวนกลับมาแล้วหาลูกหาเมีย อันนี้ว่าตามหลักความเป็นจริงเด้อพี่น้องเด้อ มันค่ำเลยเด้ อ่า
มันขำเลยแหละนี่
เนาะ
อืม
ก็พอมาแล้วซ้ำนี่ สี่โมงห้าโมงแลงเลยจะสิเอาจนตะเวนตกดินจนมืดสุรัวพุทธิจะสิงมมา
ให้เขาสุขภาพขึ้น
มันบ่เกี่ยวได้เฮาไปซอยซื่อๆบ่แม่นเฮาสิ ไปรับจ้าง ขึ้นบ่ขึ้นก็ฮอดเวลาแล้วก็มาเลยเฮ้ย
จักอันนี้จักเกี่ยวข้าวจักไปนอนอยู่
คัน อ่าคันว่าคิดได้
บ่ได้คิดอย่างนั้นนะ
บ่คิดคือบ่าวลาวเว้าเนาะ
โน บ่คิดความขนาดบ่าวเวียงสิถามนี่
เขาตั้งคิดบ่ได้พี่น้องเอ้ยคือไอ้กึ่ง
ให้มันมาก่อน
อื
<laughs> บ่เห็น <laughs> สิถามได้ได้บ่บ่บ่
ม <coughs>
ถามแม่ไผสิหายมี ผัวเจ้าหั้นแหละหาย
เมื่อวานนี่จนมืดแม่นบ่
เออมืด
เมื่อวานนี่ก็มืด
นอนว่าโอ้ เจ้าอยากตายบ่เจ้าบ่ได้กินยา
อืมมาหาเจ้าอีก
เจ้าแล้วมันจะตาย
มาหาเมียอีกว่าเมียบ่ได้กินยาว่าเมียอยากตายบ่จังบ่กินยา อ่าความหมายบัดนี้หมอเมียบ่โทษผัวว่าผัวไว้ยาบ่เห็นจักไว้ในไสเผาว่า
อืม
รักเอ้ย
ระวังเด้อเอาเข้ามา
หมอผัวก็มาโทษเมียว่าเมียอยากตายบ่จังบ่กินยาเพราะว่าอ่า
จะตายไผสิอยู่เฮือนอันนี้บ่ฮะมันค่อยตาย
โทษกันไปโทษกันมานะ ฮู้บ่ว่าไผฝากเงินมาซื้อข้าวให้เจ้านี่
โอ้
แม่นางน้อย
แม่นางน้อย
นามสกุลหยังจำได้บ่
นามสกุล
นามสกุลเพิ่นว่าแนวใด
พออารมณ์
พออารมณ์
โดย
แม่นางน้อยนามสกุลบัดนี้
นามสกุล
วันหยัง
วรรณบัวทอง
อ๋อวันนะบัวทอง <coughs> โอ้ยังจำได้เลยพี่น้องเอ้ย อันนี้ถือว่าสมองกลับคืนมา
อะไร
ประสาทดี
คอยระวังพี่อันนั้นใด เขาว่าผิดเลยเนาะเขาว่าพี่นิ้งพี่นิ้ง
บ่ เงินส่วนที่เหลือ
อ๋อ
แม่นางน้อย
โอ
พออารมณ์มันนะบัวทอง
้
วรรณบัวทอง
เงินส่วนที่เหลือเด้อที่บ่าวลาวไว้ว่าสิเก็บไว้ซื้อ
เอาเขาบอกไปผิดเลยพี่น้อง
อ่าของอยู่ของกินมาให้เจ้าหั่นแหละ
โดย
และบ่าวลาวแหละจกมาซื้อข้าวให้เจ้าเบิดแล้วบัดนี้
แบบเป็น
โดย
บ่มีบัดนี้คันว่าผัวเจ้าบ่ไปหาอยู่หากินก็อดคือเก่าเจ้าบัดนี้
อืม
อดคือกัน นะ
<coughs> อด <coughs>
บ่ได้ไปแล้วเมื่อยเมื่อย
ใช้กบนะไปทางใดล่ะขายแล้วบ่
เมื่อยเมื่อยไปไปเกี่ยวข้าว <laughs> คอยเก่งกินเงาะมื้อเช้านี้
อื ม แกงกินเบิดแล้ว
เนาะ
ปลาคอนี่กินเบิดแล้วบ่
ยัง
ตัวเป็นยังอยู่
เนาะ
เวลาน่ะเจ้าคังปลาเจ้าให้เอาเข้าห่มเด้อเจ้าจะปล่อยตากแดดตากแดดแล้วมันตาย
มันตาย มันตายแล้ว บ่เวียงว่ามันอืมปลานี่ใส่เบ็ดเนาะเอ้ยตายไว้เถอะ ใส่เบ็ดตายนะ
แม่นปลาใส่เบ็ด มันเลยตายไว หรือบางทีแบบ เบ็ดคาปากมันอิหยังประมาณนี้หั้นนะพี่น้องเขาตัดเสือกเลยนะนี่นะ
โอ้ ย
มันหาย
ถ้าถ้าถ้าปลา
หายเอื้อย
เมื่อคืนนี้เลย
ธรรมชาติเขาบ่ได้เป็นน้ำซีอยู่หึง ปลาถึกหลีถึกตอดซีอยู่หึง
เมื่อคืนเป็นหยัง
ไปยามปลาพูดมีเฮือนพอไปเออบ่ บ่แม่นเฮือนพาเพิ่น อุ้ย
ที่บอก
มันสิเบิ่ง
ไผไปยามน่ะ
หัว
คือว่าแล้วดึกกลางคืนตอน
ไปอีกแหละ
กลับมา ว่า
เมื่อคืนก็ไปยามอีก
คอยเจ็บหัว เจ็บท้อง ไปอีก
อืมน่าจะเกี่ยวข้าวแล้วก็ไปยามต่อ
ไปยามต่อ
โอ้
กูคิดโอ้เจ้ายามนี้เงินได้ป่ะฮอดล้านพุ
อืม
เบาๆแล้วอย่าเว้านะเจ้าคอยมีวิอยากใจตีคนนะ
เออ
อย่าเว้าแบบนั้น
เพิ่นให้อีก
หาอีกอุ้ย
ใครแน่แต่บ่าวลาวเว้าเนาะ
ดู
คันบ่าวลาวเว้านี่ให้บ่ได้แหล้ว
ไปยามป้าป้าเยอะเยอะ
ปลาก็ไปย่ามอีก
<laughs> ไปยามอีก
อุ้ย
<laughs> ไปยามป่าพุ่นอยู่กลองน้ำพุ่น
จังแม่นบ่มีเวียกเลยเนาะปลาก็ไปย่าม
อยู่หน้าพอเซนพุ่น ไปใหญ่พุ่น
ไปยามปลาในหนองในผายแบบถึงสิเป็นหนองรวมผายรวมบ่จักบ่ให้คนลงเอาปลาแนวนี้บ่จัก
แบบนั้นเลย อันนี้มันเที่ยงๆแล้วไปอีกไปยาม ไปยามป้า
<coughs> หมู่มาส่วนบ่ หมู่มาสู่เอาบ่หรือว่าแนวใด
เนาะ ลุงพ่อไม่ ไปสู่เอ้า
อ๋อ
มันมาไปน่ะ
บ่ไปบ่ไปก็บ่ฟัง
ผมพังจ้ะ
เจ้าอย่าเว้านะเวียกข้อยว่าแหล้วเนาะ
พอมีเวียกเจ้ามีเวียกเจ้าอยู่
อ่า
อืมว่าบ่ดีบ่
เลย
เวียกบ่ได้เงินได้คำนะ เวียกในหน้าที่
ท่านคักได้เวียกแบบนี้
เวียกบ้านการเมือง เวียกรวมเวียกรัฐเวียกหลวง คันสิเว้าแล้วก็เวียกในบ้านนี่แหละพี่น้องเอ้ยแบบ อ่าไปยามเนาะทหารกองร้อนบ้านนั่นนี่นะง่ายๆซะกองร้อนบ้านนั่นแหละพี่น้องว่าแบบนั้นแหละ
บ้านที่จะตั้งขึ้นมา
เออกองร้อนบ้านนั่นคนในบ้านเขาตั้งกันเอง ถ้าผู้ใดแบบหัวเบาเว้าง่ายใช้ง่ายแล้วเขาก็ตั้งขึ้นมาเขาก็แต่งให้ไป
อาหารกองร้อน
ถามว่าเขามีเงินมีหยังให้กินบ่
มื้อเช้านี่ก็
บ่มีดอก
ไปซื้อสังสังแอว
เพิ่นไปซื้อใส่แอว
โดยพันแอว
<coughs> เอาเงินในไสไปซื้อ
จักคอย บ่ได้เอาละมันอยู่เฮือน
เดี๋ยวเราไปเกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าวแล้วเราได้
เอาน้ำเช้า
อันนี้
อ๋อ
ชื่อช่างเอวหักอะไร
ขอน้ำสร้างบ่
อันนี้คือกันแหละอยากได้โตโตเขาอยากไปโรงเรียน
ใส่หันหลังมาดูหาบุญเพ็ง
มีบ่ปมบ่มีหัดปมเจ้า
กระเป๋าน่ะ อ่าอยากไปโรงเรียน
อยากได้โตอันนี้ก็ปู้ทั้งไห้ทั้งห้อง
ไปเห็นอยู่ไสจังอยากได้น่ะ
อยู่ตลาดพุ่นไปนำ
อ้าว
ไปนำกัน
ไปตลาดนำ
โดย
แล้วเห็นแล้วทั้งไห้ทั้งห้องอยากได้
อยู่อยากได้โลด
พากันไปตลาดใช่บ่
โดยเมื่อเช้านี้ ไปกับพ่อพุ่น
อ๋อ ไปกับใครก่อน
ไปกับพ่อ
อิหยังอะน่ะบ่แม่นเฮาบ่ในผมน่ะ
พ่อไปนำกัน
เออ
ดำๆน่ะเฮ้ย
อยากได้ตัวนี้ก็ดีปู้บ่ได้เกะบ่ได้เช่า ปะอย่าหันเลย
อยากไปโรงเรียนในกระเป๋าแม่เล็กน้อยท่านี้เขามักคือยังกระเป๋าเจ้าหญิง
บุญมีเด้บ่อยากไปบ่โรงเรียนนำเอื้อย บุญเพ็ง หาวนอนนี่แหละ
นี่ขนมเพื่อนอาตีลูก
บุญแม่บุญเพ่งได้อาบน้ำอยู่บ่ จะได้อาบน้ำอยู่
มาได้อาบซ้ำ
อ่าน
มาได้สะอาดหัว
อาบน้ำเด้อจะรอก็บ่ซื้อขนมมาให้ได้
กินได้ไหม คือบ่กินนี่น่ะนี่แกะแล้วกินได้เบิดเจ้าน่ะเสียดายเด้
นี่แหละ บุญเพ่ง ได้ยินอยู่ก็บอกเนี่ยอาบน้ำเด้อ โดยสิ
เอ็มชนะได้เอ็มชนะได้ก็
บ่ให้มันเยอะได้เลย
ของแพงเด้ขนมแพงเด้อันนี้น่ะ
กล่องละบ้านเฮาสี่สิบห้า บางห้านก็สี่สิบแปด
ของ กล่องละกล่องละสี่หมื่นห้าหมื่นกีบพุ่นเด้นี่ จะเข้ากล่องละร้อยพู้
เอฟซีไปนั่งว่าให้บุญเพ็งดูอาบน้ำนี่อาบน้ำสระผมให้นางลอยสระผมให้ลูกอาบน้ำให้ลูก หวีผม ปัดให้ผู แก้ว
อืม
ยาสระหัวก็มีเด้ สบู่ก็มี <coughs> ยังยังบาดนี่น้ำก็มีเด้ น้ำมีก็สูบมาได้บ่
อืม
พัวบริสูบมาให้ มีบ่
น้ำกินฮะ
พัวบริสูบน้ำให้ลูกบาดนี้สูบไว้เต็มมันนี่เต็มถังแล้วนี่ไปจังใบทางใดก็ดี สูบน้ำสูบน้ำมาให้เรียบร้อย
สบายใจเพิ่นเลยนะเดี๋ยวนี้ไอ้เกิ่ง
ดอตายละ
แม่ได้ไปข้างนอกไปเด้ บ่ได้มีพวก YouTube มาถ่ายมากวนเพิ่นอีก
ขบล่า
<coughs> บ่ได้มีไผเว้าหยอๆแยะๆให้ อย่าลืมเด้อที่บ่าวลาวบอกนะ
เออ
เอามาให้เก็บสังกะสีก็ไปไว้ตารางว่าสิ เต็งไว้ นะตัวนั้นคือการไผสยกไปสังกะสีแผ่นนะ
อันยัง
ไม่มันปิวไปบ่
มันไปอยู่ไป
อ่ะ
โยมันสิปลิวไกลแท้ปลิวไปแต่ทางใดอะนะ
ไอ้สิยกมันปิวไป เอ้าลมมันสิจะย้าย
ขนมเต็มมือนางบุญมี อ้าวอ้าวอ้าว อ้าวอ้าวทงขนมติดมืออ้าว อ้าว อ้าวขนมติดมืออ้าว อ้าว <coughs>
เออเด้อ
บุญมี บุญมีเอ้ย
อุ้ยเหม็นอิหยังวะ
บุญมี
เหม็นอิหยังกุ๊บมาโลดบ้านเนี่ย
เหม็นนั่นเอออันนี้นะเหม็นนั่นแหละ
หึ
<coughs> เหม็นนั่นแหละ เหม็นอึ
แม่นจะบ่
โอ้ย เวลาลม ร้อยบ่ไปหาอันไว้แถวนี้
มาแล้ว
ป่ากล้วยในเวลาลมพัดมาแล้วสิกินเลย สวนกล้วย บุญมี กินอยู่บ่ขนมนะกินบ่ อันนี้ มึงดูสูงมีแต่ขนมบ่จากอัน
โดย
ตักในเด้อนางลอย ตักให้ลูกแน่แฟบก็มีเลย
<laughs> ส่งตัวนี้บามือหนึ่งแล้วเอามาใส่ได้นี่นี่แม่นบ่ ฮักก็บ่ได้ใส่มื้อวานนี่ ตากแห้งแล้วเอามาใส่นี่โอ้เกือบแม่นง่ายหลังไหม
มันใส่ มันใส่สบายเด้มันใส่สบายมันเบา
เกือบแม่นค่อยง่ายหลัง
ใส่แล้วเฮ้ย ไปสิปะ
ฉุกมี ไอสิปะ
ขนาดขาดนี่นั่งเงียบอ่ะ
อันนี้ ไอสิปะใส่แล้วขนาดขาดก็สิยิบเอา
โอ้ยเฮ็ดได้ก็เฮ็ดรถลอยเอ้ย
<laughs>
เฮ็ดได้ก็เฮ็ดรถ
หมักแห้ง
คอยมักแห้ง
บ่
ไปปะบ่ได้
ตัวอื่นก็บ่มักจำตัวนี้
อืม ทิมบ่ได้แล้วส่งตัวนี้
สิบ่ได้ส่งตัวนี้นะ
ขนาดส่ง คนรักพญายช่วยคอย <laughs> ทิมบ่ได้แล้วตัวนี้
เออ
เอาไว้ดีๆ
ต้นมะม่วง
ส่งส่งให้ก็เอาไว้ดีๆ
ส่งคอยแล้ว ส่งพลักพญายช่วย
อ๋อส่ง
แพงอยู่บ่ผู้รักผู้ใหญ่ซอยนะ
ส่งผู้รักผู้ใหญ่ให้อันซอยข่อยก็แพงข่อยก็
เพลง เพลง
เก็บไว้ ประมาณนาง แพงเบิด แพงไรก็บ่ดีได้เฮ้ยเอามาใส่น้ำได้
ตายเนี่ยบ่ได้ใส่เด้อเฮ้ย
เอ้ยอะไรเลยตายก็บ่ได้ใส่ดีเลย
<laughs> ดู
เอามาใส่ผมยังบ่ตายเลย
ตายกับเมียใหม่ไอ้เกิ่งพุ่นแหล้วสิได้ใส่
เออข้อยจะให้เด้อ
เออ นางร้อยจะคิดดีๆเด้อ เมียใหม่ผัวเจ้าพู้นแหล้วสิได้ใส่
เอาก็เอา เอาลูก
เอาโลด
คอยตายแล้วคอยบ่ฮู้อิหยังเลย
อืมข้อยบ่ฮู้อิหยังแล้ว
อืม
<coughs>
มิดจีรีเลย
เจ้าเลี้ยวหาไผเจ้าคือเลี้ยวไปเลี้ยวไปคอยผัวบ่
<laughs> โดย
เออเด้ ทำมาแล้วก้อยครัว
คอยผัวแล้วมีแต่เลี้ยวเลี้ยวเข้าป่าพู้น
ครัวต้องมาทางนี้บ่ เพราะว่าครัวไปทางนี้เด้
อืม
โอ้ย
ทำมาแล้วก็คอยทาง
ผักได้ได้รดกันอยู่บ่ผักนี่
โคตรอยู่ฝนตกมันยัง
รดยามมื้อเช้าบ่
โดย
ดูแล้วฝนตกมันดินมันยังชุ่มอยู่เด้
อืม
คนร้ายพอดีมันเปื่อย
บ่จีบเขา เจ้าอยู่อยู่เฮือนเด้อนะ แล้วคอยเอาคอยเอาลูกนี่ให้มันเกี่ยวเขา
เจ้าก็ไปแท้ให้ให้ผัวอยู่อยู่เอาลูก
คอยเลี้ยง คุมนักสำนึง
อือให้ผัวอยู่เอาบัดนี้เปลี่ยนกัน
โอ้ยคอยบ่คอยบ่ไป คอย ที่เจียวเที่ยวนี้นะให้เขาสุกก่อน เจียวใส่สาร เยอะน้อยเยอะน้อย
โอเค
ไอ้ยังพอจะว่าของ เจ้าเบิ่งลีแล้วคอยหายแล้วเจ้า
หืม ใครให้
กลัวเขา
ให้ใคร
หายคอย
ให้เฮ็ดยังนะ
จากแต่
โย เดี๋ยวคือถามเพื่อนให้คอยเรื่องยังสิ
คอยเอาลูกมา
อ๋อ ผัวสิร้ายคันเบิ่งลูกบ่ดี
อืม
เบิ่งลูกบ่กุ้มแล้วผัวสิร้าย
บ่อย่าปะเฮือนมันว่า
อืม
คอยหายเจ้าโลดเจ้าเมื่อยเมื่อย
<coughs> ให้ปลาเฮือน
เดี๋ยว
<coughs> บัดเจ้าบ่คือไปซะ
ก็บ่ได้ไป
บ่ นางลอยคือบ่ชวนคืนบัดเจ้าบ่คือไปซะข้อยบ่ให้ไปยามคือไปจั่งซี้ของบ่ว่า
โอ้ยอยากอยากยาเขากัน
อืม เว้าไป
เขาบ่ได้เป็นห่วงตอนนั้น
อืม
ไปไปโลดอยากไป
เอาจันว่ายังให้ลูกให้ผัวอยู่นำ
คอยบ่ได้บ่ได้ย้าน
คอยบ่ได้เป็นห่วงไปเลยอยากไปก็ไปโลดหักคอยทางนะสองเถื่อสามเถื่อน่านแนวไปอีกเลย หักคอยหัก้
โอ ยโอ้
ว่าแต่คำมาแล้วก็เนมแต่ทาง
แม่มแล้วโอ้
อ่าน น่ะ
มันก็ เอาสิเฮ็ดแนวใดอยู่นำกันแล้ว
อ่าแน่ฮันดี
บ่ได้อยู่นำกันโอ้ยคอย ในนั้น
อ่า
แต่แม่ย่างไปส่องเบิ่ง
มันบ่เห็น
ย่างไปส่องเบิ่งอย่าว่ามาแล้วบ่จังฮะ
บ่มานะ
จะก็ฮ้องเฮ้ยย่างไปฮ้องอะไรแม่
ให้สูบน้ำนี่ค่อยสิอาบน้ำ
อืมรอให้ผัวมาสูบน้ำบ่เดี๋ยวนี้
ดู
แต่คือวอนบอกผัวเจ้าตอนเช้านะนางลอย
คอยบอกแล้วมันเอา
เจ้าสิไปทางไหนแล้วจะสูบน้ำมาให้ข่อยให้เต็มถังก่อนแล้วจังไปสิ
มันว่าอุ้ยเจ้าสูบเองมันสิเป็นหยัง
ข่อยสูบบ่ได้สิ สูบไว้ให้เต็มถังแล้วให้ลูกให้ลูกอาบน้ำสิ
บอกเพื่อนคอยเกี่ยวเขาแล้วบ่ ผ่อนอะไร
เกี่ยวหยังบ่มีเขากิน นี่นะเขาเขาไปให้ก็เปิดปรับรถแสงมาเขาบ่มีเขา ผ้าเอาปรับโลด
อืม
ลูกมันหิวเขาอยู่ว่าซะ มันให้มันบ่ได้มีเขากิน
มีข้าวกิน
อืม เขาบ่มีว่ะ ที่แรกว่าสิมามื้อนี้แหละมาหาเจ้า
ดู
ให้ข่อยไปรับว่ะ ไปอะไรเขาโอ้ยสิเผาเขาก่อนสิไปดอกวันนี้
คู่คอยคือกันค่ะคอยเอาเขากินจ้ะ ขนาดเลี้ยงลูก
มันหัวนะเอื้อย
ขนาดเลี้ยงลูกนี่กลมพอแห้งจื้อ
ตัวน้องเอื้อย ฮะ
ขนาดเลี้ยงลูก เพื่อใหญ่ แล้วกันธรรมดา มันนายเป็นธรรมดาเลย เพื่อเลี้ยงคนมีใหญ่ฟ้าโธ่ คนตาย
เป็นอะไร เป็นสิตาย เมื่อยบ่
เมื่อย อยู่คือมือคือมีนี่ ก่อนเขาลูก
ไม่แห้งบ่
นึ่งข้าว นึ่งข้าวแหละล้างถ้วยล้างหม้อ
เรียกหมอหมอว่า แต่ละมื้อหนึ่งข้าว ล้างถ้วย
แล้วเห็น
ป้อนข้าวลูกเอาลูกเมื่อยนาง
กินข้าวในซุปแล้วไปเกี่ยวข้าวอีก
ผัวบ่ซอยบ่
โดยซอยกัน กูบ่เคยเห็นเลยพูดซอยนี่
อืม <coughs> ว่าเพื่อนไก่อยู่ในซุ่มน่ะจักได้กินข้าวกินน้ำหรือบ่
ไก่นี่
เรื่อยบ่
เกลืออยู่บ่
คืออยู่ที่เช้าลูกคอยคือดิ
โอ้ยเรื่อยอยู่ดอกเนียงมันหลาย
น้ำได้เอาให้มันกินอยู่บ่
มันกินอยู่นะ
ตัวหนึ่งนะว่าสิจับเขาคือเว้นจับซะ
ปล่อยให้มันไปลูก มันสิไปทางไหน
ไปทางใดดอกมันไปกินข้าวกับเจ้าอะไร
เออไปกินข้าวสร้าง
กินกินเลย
เดี๋ยวเราก็
กินได้เท่านี้มันไปไกล
แล้วก็จับไปต้มกินบัดสิหายแล้วเด้ฮะ มันไปกินข้าวเขาเนาะ
เบิ่งหมอกินขนมมือนะลองดูในปากก็พอในปาก
<coughs>
มันอาบน้ำเอ้ยอุ่น
โอเคโอเค
เย็นเย็นเลย
ขอบคุณผู้ใหญ่เพิ่น
อ่ะหนมือขึ้น
ถึงหน้ามันแพง
เพลงมาเร็วเพลง ขอบใจ อ่าแม่นางน้อยวันหนาบัวทองกับพออารมณ์ ขอบใจขอบบุญขอบคุณเพิ่นอ้าวหนมือขึ้น ว้าวโลด
ขอบใจมานะบัวทอง แม่นางน้อย
เอานามสกุลก่อนโลดเนาะ
พอ นามสกุล
โดย
โอ้ แม่นางน้อย
วรรณบัวทอง
มานะบัวทอง
พออารมณ์
พออารมณ์
วรรณบัวทอง
มานะบัวทอง
ขอบใจหลายๆเด้อ
ใจลายเด้อ
ที่เมตตา
คือเมตตา
ฝากเงินมาไว้ให้ลูก
ฝากเงินเงินทอง
ซื้อของกิน
ซื้อของกิน
บ่าวลาวซื้อข้าวให้มาเบิดแล้ว
มาลาวซื้อข้าวมาหมดแล้ว
เบิดแล้วต่อไปก็สิอดบาทนี่
ต่อไปสิโอ๊ เลย
<laughs> คันผัวบ่ไปหาเนาะ
เด้อ
ผัวบ่ไปหาก็บ่ได้กินบาดนี้
ขอบใจหลายเด้ อนำขอบคุณ
โดย
ดีมีแฮงเด้อ
ไผอีกบาดนี้
บ่าวลาว
โดย
สาวลายขอบใจหลายๆ
โดย
ป้าโทขนมเต็มปาก
อืม จะแม่นลูกไผเนาะ
เด็ดกิน
คือแม่มันคัก
เช็ดถูไป
<coughs> อ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะเราก็สิได้จบคลิปไว้ส่ำนี้แหละเนาะ
อ้าวลูกแม่ที่คือแม่
เออแมนแมน
ฝากกดไลค์กดแชร์กด
คือพ่อว่าซะ
แมนเอออันเด
ติดตามพี่น้องเอ้ย เอาไปพอดใหม่คลิปหน้าผู้สบายดีนางหลอย
สบายดี เอฟ ซี
สวัสดีปาลูสวัสดีปา
สบายดีสบาย
โดยโดย
ลู
ดีสาวลาย
โอ้
บ่แม่นลูกอันไอ้เกิ่งบ่ ฮะ
ไผเอิงมาเออเออเออ
อันเดเรียงเลย ไผเอิ้นมาว่าซั่นได้เห็น เอิ้นผัวจะบอก
คอยโลด คอยไป
เออเออเออ
เพิ่นได้ยินเสียง โอ้เสียงเขาอยู่โห เสียงเขาอยู่คอกพุ่นเขา
ทางพุ่นได้ พุ่น
<coughs>
เมื่อได้ข่อยบันทับ มานี่ก็อยู่หับได้ เรียนรู้
อ่าพี่น้องเอ้ยเราก็สิได้จบคลิปไว้ส่ำนี้เนาะ ขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี เบิดทุกผู้ทุกคนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องเอ้ยเนาะ อยู่ดีมีแรงแปลงแบ่งปันกันเด้อพี่น้องเด้อเนาะ อ่ะสำบายดีสำบายดีพี่น้องเอ้ย